สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เครื่องดูดความชื้นจำเป็นจริงไหมคะ อุปกรณ์ภายนอกของเครื่องประสาทหูเทียมที่เราเรียกว่า processor หรือเครื่องประมวลเสียง เครื่องนี้จะทำหน้าที่รับเสียง แล้วส่งต่อไปยังอุปกรณ์ที่ฝังอยู่ภายใน หรือที่เราเรียกว่า implant นะคะ เพื่อเปลี่ยนให้เป็นสัญญาณเสียงและทำให้เราได้ยิน ซึ่งนับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะคะ โดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี้ควรที่จะอยู่ห่างไกลจากความชื้น เนื่องจากความชื้นจะมีผลทำให้ตัวอุปกรณ์มีความเสียหายชำรุดได้ง่ายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนอย่างเช่นตอนนี้ เนื่องจากภูมิประเทศของเมืองไทยมีสภาพอากาศเป็นเขตร้อนชื้น ซึ่งจะส่งผลให้ระหว่างวันที่เราทำกิจกรรมมีเหงื่อไหลออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ และเหงื่อของเรานี่เองล่ะค่ะ ที่จะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดความชื้นสะสมในเครื่องประมวลเสียง ในการใช้เครื่องดูดความชื้นก็จะมีข้อแนะนำดังนี้นะคะ อย่างแรกเราควรจะแยกถ่านออกจากเครื่องประมวลเสียง และแยกชิ้นส่วนของเครื่องประมวลเสียงออกเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นจึงนำไปใส่ในเครื่องดูดความชื้นเป็นประจำทุกคืนนะคะ เพียงเท่านี้เครื่องประมวลเสียงของท่านก็จะห่างไกลจากความชื้นได้เยอะเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังสงสัยว่าเครื่องประมวลเสียงที่ใช้อยู่เป็นประจำจำเป็นจะต้องมีการดูดความชื้นหรือไม่ หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญ สามารถฝากคำถามทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ